รถถัง T-34 เป็นรถถังขนาดกลาง สัญชาติโซเวียตที่ถูกนำมาใช้ในปี 1940 โดยมีชื่อเสียงในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กับปฏิบัติการบาบารอสซา ปืนรถถังขนาด 76.2 มิลลิเมตรหรือ 3 นิ้ว ที่ทรงพลังมากกว่าปืนรถถังที่ร่วมสมัยในขณะนั้น ในขณะที่เกราะแบบลาดเอียง 60 องศา ซึ่งสามารถป้องกันได้ดีต่ออาวุธต่อต้านรถถัง ระบบกันสะเทือนของคริสตี้ได้รับการสืบทอดมาจากการออกแบบรถถังรุ่น M1928 ของชาวอเมริกัน นามว่า J. Walter Christie รถถังแบบรุ่นที่ถูกขายที่มีป้อมปืนน้อยให้กับกองทัพแดง และได้ถูกบันทึกว่าเป็นรถถังแทรกเตอร์ฟาร์ม ภายหลังจากถูกกองทัพสหรัฐปฏิเสธ T-34 มีผลอย่างมากต่อความขัดแย้งในแนวรบด้านตะวันออกในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ภายหลังจากที่เยอรมันได้เผชิญหน้ากับรถถังคันนี้ในปี 1941 นายพลของเยอรมนี เออร์วิน ฟอนคลายได้เรียกมันว่ารถถังที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลก และไฮกูเดเรียนได้ยืนยันว่ารถถัง T-34 มีความเหนือกว่ารถถังเยอรมันอย่างมาก ในช่วงต้นของเดือนกรกฎาคมปี 1941 หัวหน้ากองบัญชาการใหญ่แห่งแวร์มัคอัลเฟรดโยเดนได้บันทึกไว้ในอนุทินสงครามของเขา ที่กล่าวถึงความประหลาดใจที่อาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ชนิดนี้ ที่น่าทึ่งและไม่รู้จักได้ถูกปล่อยมาต่อสู้ รบกับกองพลจู่โจมเยอรมัน แม้ว่าเกราะและอาวุธยุทโธปกรณ์ของมันจะมีมากกว่าในช่วงสงคราม แต่ก็ยังได้ถูกอธิบายว่าเป็นการออกแบบรถถังที่มีอิทธิพลมากที่สุดในช่วงสงคราม T-34 เป็นแกนหลักของกองกำลังยานเกราะของโซเวียตในช่วงตลอดสงครามโลกครั้งที่ 2 ข้อมูลจำเพาะทั่วไปของมันยังแทบไม่เปลี่ยนแปลงจนถึงปลายปี 1944 เมื่อได้อัปเกรดอำนาจการยิงด้วยการเปิดตัวรถถังรุ่นใหม่ คือ T-34/85 ที่ถูกทำออกมาดีมากขึ้น วิธีการผลิตนั้นได้ถูกทำออกมาอย่างประณีตเพื่อตอบสนองความต้องการของแนวรบด้านตะวันออกทำให้ T-34 ถูกผลิตออกมาได้เร็วและราคาถูก ในท้ายที่สุดโซเวียตได้สร้าง T-34 จำนวน 80,000 คันทำให้สามารถเข้าสู่สนามรบได้จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ แม้จะต้องประสบกับความสูญเสียในการสู้รบกับกองทัพแวร์มัคของเยอรมนี การแทนที่รถถังเบาและขนาดกลางจำนวนมากในการเข้าประจำการในกองทัพแดง เป็นรถถังที่ถูกผลิตขึ้นได้มากที่สุดในสงคราม และเป็นรถถังที่ผลิตขึ้นได้มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ตลอดกาลรองจากรถถังรุ่น T-54 และ T-55 ด้วยจำนวนที่สูญเสีย 44,900 คันในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 มันยังเป็นการสูญเสียรถถังมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา การพัฒนาต่อยอดได้นำไปสู่รถถังรุ่น T-44 โดยตรง จากนั้นก็เป็นรถถังรุ่น T-54 และ T-55 ซึ่งต่อมานำมาพัฒนาเป็นรถถังรุ่น T-62 T-72 และ T-90 ในภายหลัง ซึ่งเป็นแกนหลักของยานเกราะของกองทัพสมัยใหม่จำนวนมาก T-34 รุ่นต่างๆ ได้ถูกส่งออกไปอย่างกว้างขวางในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และเมื่อไม่นานมานี้ในปี 2018 มีจำนวนมากกว่า 130 คันที่ยังอยู่ในการประจำการ ต่อไปนี้เรื่องเล่าสารดี จะพาท่านผู้ชมไปชมจุดกำเนิดของกองทัพยานเกราะของโซเวียตนามว่า T-34 กันเลยครับ โดยกำเนิดรถถัง T-34 นั้น พัฒนาขึ้นมาจากรถถังตระกูล BT หรือที่ภาษารัสเซียเรียกว่าแบแต่ซึ่งเป็นรถถังเคลื่อนที่ที่เร็ว และถูกนำเข้ามาประจำการแทนรถถังตระกูล BT และ T-26 โดยช่วงก่อนปี 1939 รถถังโซเวียตส่วนมากเป็นรถถังเบารุ่น T-26 และรถถังเคลื่อนที่เร็วตระกูล BT เป็นรถถังเคลื่อนที่ช้าสำหรับทหารราบ มันถูกออกแบบมาให้เกาะไปกับทหารเดินเท้า ส่วน BT นั้นเป็นรถถังของทหารม้า มันเคลื่อนที่เร็วมาก และถูกออกแบบให้สู้กับรถถังแต่ไม่ใช่กับทหารราบ แต่ทั้งสองแบบมีเกราะบาง ป้องกันอาวุธเล็กได้ แต่ต้านปืนต่อสู้รถถังขนาดใหญ่ไม่ได้ ขณะที่เครื่องยนต์น้ำมันก๊าซของรถถังก็มักมีปัญหาไฟลุกอยู่บ่อยครั้ง ทั้งสองแบบต่างก็พัฒนามาจากมันสมองของชาวต่างชาติทั้งสิ้น T-26 นั้นพัฒนามาจากรถถังวิกเกอร์ 6 ตันของกองทัพอังกฤษ ส่วน BT นั้นก็เป็นการออกแบบโดยวอเตอร์คริสตี้วิศวกรอเมริกัน ในช่วงปี 1937 กองทัพแดงมอบหมายให้มิคาเอล กอสกิน ให้เป็นผู้นำทีมออกแบบรถถังที่จะมาแทนรถถัง BT พวกเขาก็ได้รถถังต้นแบบที่เรียกกันว่า A20 ตามขนาดเกราะที่หนา 20 มิลลิเมตร ติดปืนขนาด 45 มิลลิเมตร และใช้เครื่องยนต์ V2 ที่พัฒนาใหม่ ใช้น้ำมันดีเซล ซึ่งติดไฟได้ยากกว่า มันมีล้อขนาด 8x6 คล้ายกับล้อขนาด 8x2 ของ BT ที่สามารถวิ่งได้แม้ไม่มีตีนตะขาบทำให้ไม่ต้องซ่อมบำรุงรักษาตีนตะขาบที่ในยุคนั้นยังไม่สมบูรณ์นัก มันทำความเร็วบนถนนได้กว่า 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนั้นแล้ว ทีมออกแบบยังได้ยืมแนวคิดจากการวิจัยโครงการรถถัง BT ก่อนหน้านี้ เรื่องการโค้งของเกราะเพื่อให้กระสุนที่ยิงออกมาแฉลบออกไปมาใช้ด้วย แต่ข้อได้เปรียบในด้านการรบอื่นๆของ A20 ยังไม่มี กอสกินได้ขอสตาลินเดินหน้าพัฒนารถถังต้นแบบรุ่นที่ 2 เพื่อให้เป็นรถถังครอบจักรวาล ติดอาวุธหนักกว่า มีเกราะหนากว่า และสามารถใช้ทดแทนได้ทั้งรถถัง T-26 และ BT รถต้นแบบนี้พวกเขาเรียกมันว่า A32 ตามขนาดความหนาของเกราะด้านหน้า ซึ่งมีความหนา 32 มิลลิเมตร มันติดปืนขนาด 76.2 มิลลิเมตรและเครื่องยนต์แบบ A20 รถถังรุ่นนี้เคลื่อนที่ได้ดีพอๆกับ A20 แม้จะหนักกว่า ต่อมาได้เกิดสงครามฤดูหนาวระหว่างโซเวียตกับฟินแลนด์และรถถังรุ่นที่มีอยู่ของโซเวียตแสดงผลงานการรบได้อย่างย่ำแย่มากปัญหาการไม่ยอมรับรถถัง A32 ของบรรดานายทหารและปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในการผลิตรถถังรุ่นใหม่ที่สูงมากจึงถูกมองข้ามไปประกอบกับมีประเด็นเรื่องความสำเร็จของการทำสงครามสายฟ้าแลบของกองทัพเยอรมนีในฝรั่งเศสมาเสริมรถถัง A32 รุ่นที่มีเกราะด้านหน้าหนา 45 มิลลิเมตรและมีตีนตะขาบที่กว้างกว่าเดิมจึงเข้าสู่สายพานการผลิตมันได้รับชื่อว่า T-34 คอสกินเลือกใช้ชื่อนี้ก็เพราะปี 1934 เป็นปีที่ลูกของเขาเกิดแนวคิดเกี่ยวกับรถถังรุ่นใหม่และเพื่อเป็นการร่วมฉลองการออกกฤษฎีกาขยายกองกำลังยานเกราะ T-34 ต้นแบบ 2 คันสร้างเสร็จต้นปี 1940 และได้แสดงแสนยานุภาพโดยการวิ่ง 2,000 กิโลเมตรจากโรงงานที่คาคอฟซึ่งปัจจุบันเรียกว่าคาคีฟอยู่ในยูเครนเพื่อไปยังมอสโก ก่อนจะไปฟินแลนด์ มินและเคียฟก่อนจะกลับไปโรงงานเพื่อปรับปรุงข้อบกพร่อง T-34 รุ่นพร้อมใช้งานออกมาใช้ในเดือนกันยายนปีเดียวกันและเข้าทดแทนรถถัง T-26 รถถังขนาดกลาง T-28 และ BT ปลายเดือนเดียวกันนั้นกอสกินก็เสียชีวิตจากโรคปอดบวม รถรุ่นแรกติดปืนขนาด 76.2 มิลลิเมตรจึงเรียกกันว่า T-34/76 ในปี 1944 มีการปรับปรุงระบบอาวุธโดยหันมาใช้ปืนขนาด 85 มิลลิเมตรจึงเรียกว่า T-34/85 เพื่อนำมาต่อกรกับรถถังพันเซอร์และไทเกอร์ของฝ่ายเยอรมัน ในเบื้องต้น T-34 ผลิตกันที่เมืองคาคอฟโดยโรงงานอื่นๆส่งส่วนประกอบต่างๆมาสนับสนุนต่อมามีการย้ายฐานการผลิตไปยังเมืองอื่นก่อนที่นาซีเยอรมันจะบุกสหภาพโซเวียตในสงครามโลกครั้งที่2เรื่องนี้กดดันให้ประเทศต้องเร่งการผลิต T-34 ออกมาเต็มกำลังหลังจากที่ก่อนหน้านี้ถกเถียงกันว่าควรหันไปผลิตรถถังรุ่นเก่าหรือไม่ก็หันมาพัฒนารถถังที่ก้าวหน้ามากกว่า ช่วงที่ประเทศเข้าสู่สงคราม T-34 มีสัดส่วนแค่ 4% ของรถถังทั้งประเทศการปรากฏตัวของ T-34 ในฤดูร้อนปี 1941 ทำให้เยอรมนีประหลาดใจและตกใจเป็นอย่างมากแม้คาดว่าจะเจอการตอบโต้อย่างหนักจากฝ่ายศัตรูมาอย่างดีแล้วก็ตาม แต่ T-34 ยุคแรกก็มีข้อบกพร่องทางด้านเครื่องยนต์มากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบเกียร์และคลัตช์ ความสูญเสียของ T-34 ในฤดูร้อนปีนั้นครึ่งหนึ่งเกิดจากความบกพร่องของมันเองมากกว่าที่จะเป็นการทำลายจากฝ่ายข้าศึก จากการสูญเสียมากมายในช่วงแรกของฝ่ายโซเวียตจึงได้คิดหาวิธีทำให้ค่าใช้จ่ายในการผลิตรถถูกลงแต่รถถังยังใช้งานได้ดี เช่นเรื่องการทำให้โลหะแข็งแรงขึ้น ในที่สุดในเวลาแค่ 2 ปี ค่าใช้จ่ายในการผลิตรถถัง T-34 ก็ลดลง ลงจากคันละ 269,500 รูเบิลในปี 1941 เหลือเพียงแค่ 135,000 รูเบิล ระยะเวลาในการสร้างก็ลดลงครึ่งหนึ่ง ใช้เวลาในการผลิต 1,200 คันต่อเดือน แม้คนงานส่วนมากจะเป็นผู้หญิง คนสูงอายุ และเด็กก็ตาม T-34 เหนือกว่ารถถังเยอรมันอย่างมาก เมื่อสามารถลุยได้ทั้งในสภาพพื้นผิวที่เป็นโคลนหนาหรือน้ำแข็ง อาวุธของฝ่ายทหารราบเยอรมันก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ที่ทำให้ T-34 ไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะพลประจำรถถังที่ได้รับการฝึกน้อย และฝ่ายบัญชาการที่มีข้อบกพร่อง ฝ่ายเยอรมันได้แก้เกมด้วยการผลิตปืนต่อสู้รถถังและรถถังที่ขนาดใหญ่กว่า แม้ทหารเยอรมันบอกว่าที่พวกเขาต้องการก็คือให้เยอรมันผลิต T-34 ออกมาสู้กับ T-34 ของโซเวียต หลังจากฝ่ายเยอรมนีนำปืนขนาด 75 มิลลิเมตรมาติดรถถังของพวกเขาในปี 1942 ทำให้ T-34 ไม่ได้เปรียบอีกต่อไป คราวนี้โซเวียตก็ได้เริ่มออกแบบรถถังรุ่นใหม่ นั่นคือ T-43 ซึ่งหวังจะให้เด่นในเรื่องเกราะที่เพิ่มการป้องกันได้มากขึ้น มันจะเป็นรถถังอเนกประสงค์ โดยจะเข้ามาแทนที่ T-34 และรถถังหนัก KV-1 แต่ในปีถัดมาเยอรมนีส่งรถถังไทเกอร์และพันเซอร์เข้าสู่สนามรบ ปืนของ T-34 สู้รถถังรุ่นใหม่ไม่ไหว มองกันว่าปืนต่อสู้อากาศยานขนาด 88 มิลลิเมตรน่าจะสู้ได้ และมันสามารถนำมาปรับใช้กับรถถังได้ แต่เกราะของรถถังรุ่น T-43 รุ่นต้นแบบก็ยังต้านทานปืนใหญ่รถถังขนาด 88 มิลลิเมตรของไทเกอร์ไม่ไหว ขณะเดียวกัน ความเร็วของมันก็สู้ T-34 ไม่ได้ โซเวียตจึงตัดสินใจปรับปรุง T-34 จนกลายเป็นรุ่น T-34/85 ตามขนาดของปืน การตัดสินใจพัฒนารถถังรุ่นเก่า แทนการผลิตรุ่นใหม่ มีความสำคัญต่อการรักษาอัตราการผลิตของรถถังโซเวียตอย่างมาก เพราะขณะที่โซเวียตผลิต T-34/85 ได้เดือนละ 1,200 คัน เมื่อเดือนพฤษภาคม ปี 1944 นาซีเยอรมันมีรถถังพันเซอร์อยู่ในแนวรบด้านตะวันออกเพียงแค่ 304 คันเท่านั้น ข้อด้อยของ T-34 จึงสู้กับรถถังเหล่านี้ได้ไม่ยากเย็นนัก ขณะที่ค่าใช้จ่ายในการสร้าง T-34/85 ก็ลดลงเรื่อยๆ ปี 1945 ค่าใช้จ่ายลดลงเหลือคันละ 142,000 รูเบิล ขณะที่ศักยภาพการเคลื่อนที่และความเร็วยังคงเท่าเดิม ส่วนระบบอาวุธและเกราะก็เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว จนถึงปลายปี 1945 T-34 ถูกผลิตออกมามากกว่า 57,000 คัน และคิดเป็น 55% ของรถถังทั้งหมดที่โซเวียตมีอยู่ ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 มีการผลิต T-34 ออกมาอีกมากมาย รวมทั้งมีการออกใบอนุญาตให้ประเทศอื่นๆ สามารถผลิตมันได้ อย่างเช่นจีน โปแลนด์ และเชโกสโลวาเกีย ในยุคทศวรรษที่ 1960 T-34/85 มีการปรับปรุงให้ทันสมัย เพื่อการส่งออกและการเป็นกำลังสำรอง ประเมินกันว่า T-34 ถูกผลิตออกมาทั้งสิ้น 84,070 คัน มันถูกใช้ในกลุ่มประเทศสนธิสัญญาวอร์ซอ ในสงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม สงครามบอสเนีย ตะวันออกกลาง อัฟกานิสถาน อังโกลา โซมาเลีย และไซปรัส รวมแล้ว 39 ประเทศทั่วโลกเคยนำT-34 เข้าประจำการ